คือไปเช็คสุขภาพเพื่อที่จะได้ทราบว่าเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องสุขภาพจริงๆไม่สามารถมีลูกได้ตามปกตินะคะ แล้วชาเนี่ย ติ๋มชงชานพเก้านะคะที่ชงมาเนี่ยติ๋มชงแบบเข้มๆนะคะแล้วก็ชงเช้าหนึ่งซองแล้วก็ตอนเย็น1ซองแต่ชงแบบเข้มๆก็คือแบบใช้น้ำนิดเดียวแล้วก็ชงแล้วหลังจากนั้นติ๋มก็จะดื่มน้ำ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 ทั้งวันแต่จะชงวันละแค่2ซองเท่านั้นเองเช้ากับเย็นในเวลา2อาทิตย์ ทุกคนเชื่อไหมว่าในเวลา2อาทิตย์เองนะคะ เมนมา ไม่น่าเชื่อเลยว่าเมนมาแล้วไปเจออะไรในนั้นรู้ไหมพอที่แบบอุ้ยตื่นเต้นอะพอไปเจอแบบตอนที่เขาซาวอะตอนที่ซาวเข้าไปอะ ปีครึ่งประมาณปีครึ่งผ่านมาแล้วนะคะติ๋มไปซาวแล้ว1รอบนะคะ ในมดลูกติ๋มเนี่ยในโพรงในรังไข่เนี่ยติ๋มไม่มีไข่แม้แต่ใบเดียวคือมองหาไข่มองหาเงาไข่ไม่เจอเลยคุณเชื่อกันไหมเพื่อนๆเชื่อไหมว่าไม่เจอแม้แต่เงาไข่อะ แล้วเราก็เลยบอกว่าโอเคหลังจากนั้นเราก็เลยบอกว่าโอเคฉันคงท้องไม่ได้แล้วแหละหรือฉันจะให้ไปทำอะไรให้ท้องไม่ได้แล้วแหละเพราะฉันไม่มีไข่ไงคนไม่มีไข่ <laughs> แล้วเมื่อวานเนี่ยพอไปพบหมอเพื่อที่จะขอใบเพื่อที่จะแบบขอใบยืนยันอีกทีนึงใบรับรองว่าเราอ่ะไม่สามารถมีบุตรได้เพื่อที่จะไปยื่นขอบุตรบุญธรรม แล้วเขาก็ซาวอีกรอบนึงพอซาวอีกรอบนึงรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นเรามีไข่ ไข่เนี่ยมันเป็นเงาเงาเงาเกิดขึ้นมาแบบมันมีแบบเม็ดเม็ดเม็ดขึ้นมาเป็นแบบอันนี้ก็คือเป็นฟองไข่ที่ขึ้นมาน่ะเชื่อไหมอ่ะเพื่อนๆว่ามันแบบเฮ้ยอะไรเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยอ่ะแล้วก็ก่อนหน้านั้นประมาณ 4-5 วันเนี่ยก็เกิดมีเมนมามีเมนด้วยนะเมนมาด้วยประจำเดือนมา แล้วเราประจำเดือนเราหายไปปีครึ่งแล้วอ่ะอาจจะด้วยความเครียดเรื่องงานเรื่องอะไรทุกอย่างใช่ไหมแล้วก็ดูหน้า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 แจ่มใสดูหน้าสิอาจจะมีลูกได้นะเดี๋ยวเราจะกินไปอีกสักระยะหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็จะมารายงานผลเรื่อยๆมี2เรื่องนะคะคือเมื่อวานเนี่ยไปแล้วทีนี้เราก็มาเจอแบบไข่เจออะไรเยอะแยะเลยจะมาเจอไข่ขึ้นซึ่งมันมีรังไข่ทั้งสองข้างเนี่ยเมื่อก่อนไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรมันศูนย์มันแบบหมอบอกว่าเงียบเชียบในอุโมงค์ไม่มีอะไรเลยคุณ <laughs> เขาบอกเงี้ยแล้วเมื่อวานเขาบอกว่าอุ้ยคุณดูสิมันมีขึ้นมามีฟองไข่ขึ้นมาน่ะ อันนี้คือน่าจะเป็นสมุนไพรนพเก้านี่แหละเพราะว่าเราใช้สมุนไพรนพเก้าคือเราตัวอื่นเราก็ใช้ไงไอระยะทางปีครึ่งเนี่ยไม่ใช่ไม่เคยใช้อะไรเนี่ยใช้มาแต่พอมาเจอสมุนไพรนพเก้ากินแบบเข้มๆกินแบบอธิษฐานจิตกินแบบตั้งจิตด้วยนะคะ ว่าขอเถอะขอให้มีอะไรบังเกิดขึ้นมาเถอะสรุปว่ามีจริงๆค่ะมีจริงๆแล้วก็ดีใจมากเลยเนี่ยที่แบบไว้ตายแล้วฉันมีไข่เหรอ <laughs> ค่ะนะคะแล้วอันที่สองที่ไปเจอก็คืออันที่สองที่เข้าไปเจอก็คือติ๋มจะมีซีสต์อยู่ที่โพรงมดลูกด้านบนนะคะติ๋มจะมีซีสต์อยู่ประมาณ2เซนนะคะ2เซนเลยนะอันนี้ก็คือมีมาปีกว่าๆแล้วเหมือนกัน แต่เมื่อวานพอเราซาวอีกรอบนึงปรากฏว่าก้อนซีสต์เนี่ยมันหายไป5มิลอะ แล้วมันเหลืออยู่ 1.5 มิล Amazing นะคะ โคตร Amazing เลยอะแต่เลยบอกว่าโอ้โหอันนี้มันแบบโคตรดีใจอะมันดีใจสุดๆอะคนที่แบบเราไม่มีหวังแล้วไงแล้วเราก็มามีหวังแล้วทีนี้ซีสอะซีสซึ่งเรามีอยู่อะติ๋มตั้งใจว่ายังไงก็ตามติ๋มจะไม่ตัดติ๋มจะไม่ใช้การผ่าตัดในการรักษาแล้วเราก็จะใช้แบบเราจะใช้สมุนไพรไงเพราะอะไรติ๋มถึงได้หาสมุนไพรมาตลอด ทำไมติ๋มถึงได้แบบอะไรฉันต้องสมุนไพรอย่างเดียวนะคืออย่างอื่นฉันไม่เอาฉันไม่อยากคีโมฉันไม่อยากตัดฉันไม่อยากผ่าตัดรักษาไม่เอาการจี้ใดๆทั้งสิ้นแล้วก็ติ๋มก็มาใช้ตัวสมุนไพรนี่แหละใช้ตัวนี้เลยชาสมุนไพรนพเก้าเดี๋ยวนะคะอันนี้ก็ชงไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต้องมาดื่มเดี๋ยวต้องมาดื่มนะคะดื่มตลอดเวลาเลยที่รักเนี่ยสุดที่รักมากเลยเนี่ย ค่ะ แล้วก็ที่มัน Amazing มัน Amazing สองอย่างเลยไงมันไม่ใช่ว่ามันมีฟองไข่อาจจะเป็นเพราะอะไรก็ได้แต่ทำไมซีสเราหายอะซีสเราหายไป5มิลเลยอะคุณนะ Amazing มากอันนี้ชงไว้เมื่อกี้ไปส่งของมาเพิ่งมาถึงบ้านนะเนี่ยก็เลยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวบอกมิดาไว้ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะจะมาไลฟ์เดี๋ยวกลับถึงเกาะสมุยแล้วจะมาไลฟ์ให้ฟังว่าเราเจออะไรมาแล้วเราได้อะไรมาแล้วก็เลยแบบโอ้ Amazing มากแล้วก็แบบอยากให้เพื่อนๆมาลองอะค่ะอยากให้เพื่อนๆมาลองใช้ดูเนาะ สมุนไพรมันดีจริงๆด้วยเนี่ยแล้วก็9ชนิดเลยนะใช่ป่ะ9ชนิดที่อยู่ในนี้ค่ะช่วยคุณได้จริงๆนะคะ แล้วผิวอ่ะก็สวยและอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณสามี ต่างชาติเนาะสามีฝรั่งเนาะ คุณโฟลแกบอกว่า เนี่ยเธอดื่มอะไรของเธอเนี่ยน้ำแดงๆ